น้องน้อย เด็กน้อย เด็กเล็ก เด็กน้อยมาเยี่ยมน้องน้อย <laughs> เยี่ยมน้องน้อยแล้ว น้องน้อย เห็นน้องน้อยแล้ว แม่ลุกไปกินอาหารเนาะ แม่ลุกกินอาหาร น้องเล็ก หลานหลวงปู่อยู่ตรงนี้ หลานหลวงปู่อยู่ตรงนี้ เดินดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็ก ไหน ไหน <laughs> นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว หลับอยู่ก็มี ได้กี่วันแล้วลูก เกิดได้กี่วันแล้วเนี่ย 2 วันอยู่เลยเนาะ 2 วันอยู่เลย <laughs> เกิดได้ 2 วัน ขนปุยแล้ว ขนปุยแล้ว ได้ 2 วันแล้วเนาะ เกิดวันที่เท่าไหร่ เกิดวันที่ 19 เนาะ 19 เกิดวันที่ 19 กำลังเยี่ยมน้องน้อย <laughs> พัสดุมาส่งพอดี เดี๋ยวไปรับพัสดุก่อนนะเหมียวเนาะ มีพัสดุมาส่งแล้ว พัสดุส่งถึงหลวงปู่อุกิจ ที่จิตโต เป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูหน่อยแล้ว ดูหน่อยสิครับ ปู่กำลังไปนั่งเล่นกับน้องเหมียวน้อย มีรถมาส่งพัสดุพอดี <laughs> แล้วต้องออกมารับพัสดุก่อนเนาะ พัสดุมาส่งแล้ว ส่งมาจากโยม คุณโยมบุษบง คุณโยมบุษบง แม้นเจริญ ซึ่งคุณโยมบุษบงได้แจ้งมาในคอมเมนต์แล้วว่าจะส่งเป็นมุ้งและกลดสำหรับของหลวงปู่ เดี๋ยวเราแกะดูเนาะ ตอนนี้ก็ได้แกะห่อพัสดุออกมาแล้วเนาะ เป็นมุ้ง มุ้งสำหรับครอบเหมียวเกิดใหม่ จำนวนสองหลังด้วยกันเนาะ สองหลัง เป็นมุ้งใหญ่ครอบเหมียวสำหรับน้องเหมียวเกิดใหม่ได้สองหลังเนาะ ครับ ก็สามารถครอบกรงได้ ครอบกรงได้ นอกจากนี้ก็ยังมีมุ้งสำหรับหลวงปู่ มุ้งพร้อมร่มหรือกลด ซึ่งเป็นขนาดใหญ่ที่สามารถนอนได้สบายในนี้เนาะ เป็นผ้าแน่นหนาอย่างดีนะ ยุงไม่เข้า ส่งมาจากคุณโยมบุษบง แม้นเจริญ ซึ่งคุณโยมได้คอมเมนต์มาเมื่อ 1 วันก่อนนู้นเนาะ ครับว่าจะส่งให้ลูกสาวจะส่งสั่ง มุ้งขนาดใหญ่สำหรับน้องเหมียวคลอดลูก และมุ้งพร้อมกลดสำหรับหลวงปู่ด้วย ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำช่วยให้คุณโยมบุษบงและคุณโยมรัญชนา แม้นเจริญ พร้อมครอบครัวจงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 นอกจากนี้คุณโยมบุษบงก็ยังได้สมทบปัจจัยร่วมมาหลายๆ ครั้งด้วยกันเนาะ ในการจัดทำสถานที่อันปลอดภัยให้กับน้องๆ เหมียวเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ